อยู่กับอจท TV วันนี้เราจะมาเล่น Terraria กัน วันนี้ก็มี3คนนะครับ ก็คือ โอ๊ตผมแล้วก็ แม็กนะครับ
นะครับ
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปเลยเหลือ อย่าตัดต้นซาลาดะนะ เอ้ยซากุระ
ทำไมกูค้างๆวะ
ปรับไปเนี่ย เข้าไปใน setting นะ แล้วก็วิดีโอใช่ไหม
ไปหนึ่ง setting อยู่ไหนอะ
ESC setting อยู่ด้านล่างเลย มุมซ้ายล่างเห็นไหม
นะฮะ
แล้วก็ เข้าไปที่วิดีโอ
อือฮึ
เริ่ม
เห็นไหม frame skip อ่านแล้วอ่านแล้ว เอาตาย
ปีอ๋อเห็นละทำไม
บอกว่า ใจร้าย
frame skip ปรับเป็น subtle กด3กดจนกว่ามันจะเป็น subtle
ถ้าเปิด off อะ
ก็ได้กดก็ได้ แล้วก็ปรับ quality เป็น low
ถ้าเปิด on อะ
มันก็ไม่แน่ใจแต่ว่ามันทำให้ภาพเป็น slow motion สักอย่าง
ไอ้เหี้ยมีธนู
on ลอง on
มึงก็โกงกันไปนะเกิดมามีธนู ทุบดินด้านล่างไอ้นี่ดิ
มันจะเร็วแต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ทุบไวกว่า
อ๋อไม่ค้างแหละต้องเปิด on ของเขา
โอเค เฮ้ย แม็กนี่หินดาบเทพมรณะเมื่อกี้
ไม่หินอย่าทุบนะ
เฮ้ยไบโอม ไม่ทันละ
โอ้ยแค่นี้มีหนอนอยู่
นั่นไงทุบแล้วแต่ว่านี่นอนดิกอยู่
ฆ่ามัน
<laughs>
ใช่ใช่ ไอโอ๊ตไม่ไอเหี้ยทำไมหนอนไม่โดนขวานจามไม่ตายวะ
<laughs>
แต่ตรงนี้สถานที่โคตรสวยเลยนะ
ใช่ไอ้ต้นซากุระ
รู้สึก Terraria น่าเล่นขึ้นเพราะกูไม่ค้าง
เป็นไง
แต่ก็อ้างเออที่กูไม่ว่าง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 แล้วหายเลย
acting ในซัด
ไม่เคยอ้างครับเรื่องจริงทั้งนั้นเมื่อวันกูเป็นไข้กินได้ทำไมหลับอ่ะ
ตอนนี้หายเลย
มา ตั้ง
ไอ้เหี้ยแม็กด่ากูกูจะฆ่าไส้เดือน
สร้างบ้านตรงไหนดีอ่ะ
ได้จะฆ่ามึง ตรงนั้นแหละจุดเกิดตรงนั้นแหละขี้เกียจเดินไกล
โอ๊ตระวังตาย
โอ้โหตาลาสามโคตรแรง
ตอนนี้สับสนระหว่างไอโอ๊ตชาวไร่กับแม็กชาวสวนนี่ ลุม
อะไร กูชาวไร่โอ๊ตอะชาวสวน
ถอยก่อน
ขนาดไม่กระโดนยังกลัวเลย
แม็กอะนะ
ไม่หายไปไหน
<laughs>
เอ้ยกูไม่เคยกลัวครับ ตัวเท่าควายแม่งไม่น่ากลัวได้ไง
ไม่น่ากลัวนะยุคสมัยเขาเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เขากินไม่กระโดนซาชิมิกัน
ว่าทำไมวันนั้นกินอยู่ เอื้อเอื้อ
เนื้อออกจากสะอาดขนาดตายแล้วตายอย่างกระพริบ
เยสเยสโอ๊ต farming ว่ะโอ๊ต farming ว่ะ
ไอ้เหี้ย NPC กระโดดขึ้นไปได้ไงวะ
What the fuck
โคตรน่ากลัวเลย
เฮ้ย กระรอก ฆ่ากระรอกได้ไหมฆ่าแล้ว
ขาขาไปเลย กระรอกทองอ่ะขาจะ
NPC ก็หัดยิงให้มันเป็นประโยชน์บ้างตา
ตาย
เอาพีชไหม
เฮ้ยลูกพีชเหรอ
อ่า
เอาเลย
เอาเลย
เอาทำอะไรไม่รู้ คาบดาบให้หน่อย
แม็กนี่สร้างบ้านให้สวยๆนะมาเดี๋ยวครับให้เดี๋ยวครับให้
ครับดิ
ครับเป็นไหมนี่
เป็นละมั้ง
มากด ESC ที่โต๊ะไม้แล้วก็จะขึ้น
อ๋อนี่ เป็น
เฮ้ยมันเกินไปอย่าทุบดีตรงนั้นน่ะเดี๋ยวกูจะ
เป็นไป
ปรับปรุงต้นสุดแล้ว
นี่ระวังโอ๊ต
ทำตัวทุเรศนะกูเลยยืนฟาร์มอยู่
นี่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 
บ้าจริงยังไงนะสลาม
นี่ หัดยิงบ้างตามไม่ใช่ยืนเล่ออย่างเดียว NPC อัน <laughs> พอทีไม่ต้องการนี่ยิงอย่างเดียวเลยนะพอทีต้องการถึงไม่ยิง
ครับค้อนก่อนให้กูตกแต่งบ้านใช่ไหม
เออขอสวยๆเลยบ้านผัดเนี่ย เบื่อแล้ว
อย่าแดกหิน
เบื่อแล้วกับบ้านกากๆนุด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 
ไปตกปลาเหรอ วูดฟิชชิ่ง
ใช่
ใช่แต่ไม่มีเหยื่อไงไม่รู้ใครฆ่าหนอนตาย
ลุมสีลุมเซิง NPC
ไปเบื่อจริง
เรียกไม่ฆ่าเว้ย
เซิงเซิงเซิง
พักเก้าอี้ให้มันไป จะได้ MC ตัวตัวใหม่
มาครับแล้วเก้าอี้ ไล่จินหนักนะ แล้วก็ทาง
อะไร MC มันคราฟเองกูไม่ได้ทำ
แล้วทางขึ้นบ้านเอาไงนี่ เอาแบบ
ก็อย่างนั้นเนี่ย
ทำเป็นบันไดสวย
เหมือนบ้านจีนเลย
ทำเป็นบันไดสวยๆสักครั้งไม่ได้เหรอวะ
เหมือนบ้านจีนเลย อ๋อขึ้นชั้นสองนะ
บันไดในบ้านนะ
อ๋อได้เดี๋ยวทำให้ ครับแผ่นไอ้รู้มา
เอา ไปได้เวลา เดี๋ยวปลูก
แม่งเหมือนบ้านจีนเลย
โคตรสวยอะแต่ว่าโคตรชอบเลย
ทำไมตัดต้นซากุระไม่ได้
เดี๋ยวไอ้แม็กมันเอาไปตกแต่ง
เนาะ
ไม่รู้หรอกมันสวยขนาดไหน
เดี๋ยวเบาเสียงโอ๊ตก่อนเสียงดัง
อย่ามาดู มึงอย่ามาดูถูกกู
เฮ้ยแร่เหล็ก
เอ้ยรอบนี้ไม่ใช่หลีดแล้ว
ไปหาถ้ำกันก่อนไปหรือว่าค่อยตกแต่งบ้าน
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูตกแต่งบ้านเอง
ทำลายหลักฐาน
ตัดต้นซากุระแล้วเลย
ไม่ ช่วยกันขุดหินก่อนมาจะได้เอาไปทำอาวุธ แล้วก็เอาไปทำเตาเผาด้วย
ถ้าเผาไว้ครับอะไรวะ
เอาไว้แบบเผาแร่อะไรแบบนี้ โอ้รู้ยังกด control แล้วมันจะ ขุดอัตโนมัติ
อะไรกับ control
เรียกระเบิดวินโดว์
กด control แล้วก็กด คลิกซ้ายมันจะแบบ อัจฉริยะเข้าใจไหม
อ๋อโอเค
รูปอัตโนมัติอ่ะไม่ใช่
มันจะล็อกเป้าหมายให้ประมาณนั้น
อัจฉริยะ
เฮ้ยเขามีเชือกเอาไหม
ไม่ต้อง ไป
คุณทิ้งกันมาด้วยก็ดี
ขุดแล้วเนี่ย ได้28ก้อน
เอาต้นไม้ไปปลูกไหมพี่
อยู่ โดนสลามฆ่าตายแล้ว
มาดิ เดี๋ยว ลาลาลามาปลูกไม้ต่อเฮ้ยพื้นที่โคตรสวยเลย สมแล้วที่เป็นซีดโอชิแม็กโอ๊ต
เจดี รู้สึกว่าบ้านจีนเลยถ้าแม่งมีสีแดงมาทานี่ว่าใช่เลย
ได้ไม่รู้เลย
สามชั้นนะ
โอ๊ตมีหินได้มีหินกี่อันอ่ะ
แบบ
เฮ้ยแม็กเราได้ดาบไม้
33
legendary
ตีอยู่ดีก็ได้ legendary
น่าเกลียดนะใครนี่ไอหัวเหลืองไอหัวเนี่ย
NPC นี่ก็ลอยนะไปยืนให้เขาตบ
อยากตายแล้วเกิดใหม่
อย่าเลย
อย่าหาทำ
จำผีสางนางไม้นั่นไม่ได้เหรอ <laughs> ทุบแรงอย่างกับผี
ก็มันเป็นผีไง ชาตินี้เราเอาหีมาวางเอาไหม
ได้หมดแน่ แล้วไม่ทำบ้าน NPC เหรอ
มันอยู่ด้วยกันเยอะมันยิ่งขายของแพงไง
โอเค
ดูที่เหี้ยของมัน
acting แค่ตายนะ Yes เหมือนปรู
เอาเทียน เอาเทียนมาดิ
แบบ
เทียนกับทอสเหมือนกันไหม
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน แต่มันไม่อันเดียวกันนะ
ไม่เทียนอันเท่าควายใช่ไหม
เรียกไม่เหมือน ไม่กูพับไปแล้ว
ไอ้สีเขียวของสลามนี่ครับอะไรวะ
ครับไฟ
สีเขียวนะ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยเหมือนบ้านจีนเลยกูต้องการสีแดงก็สีเขียว ใครมันคาบเกาะใส่แล้ว
ได้เวลา
builder รับไม่ได้กับการวางกองไฟที่แม่ง ไม่สวยงาม
โอ้ยแม็กโทษทีมาแก้ไม้หน่อย
วางใหม่ดิเดี๋ยวพูด แค่นี้พอละบ้าน อยู่ได้สามตัวหลังพวกกูสร้างไม่โคตรสิ้นเปลืองเลย
ไม่เป็นไรเน้นความสวยซีรีส์นี้ ทั้งที่ไม่เคยทำจบสัก part ก็เถอะ
อะไรไม่จริงไม่จริงทำเสร็จแล้วเราขี้เกียจตัด
นั่นแหละ โอ๊ตไปสำรวจถ้ำ ให้เลือกซ้ายหรือขวา
ได้หมด
กูเห็นมึงไปขวา
ขวาได้ซ้ายดีไป
กูเห็นมึงไปซ้ายก็ไปซ้ายด้วยละกันเฮ้ยจะล่อฆ่าหน่อย
อะไรอะไรไอ้นี่ขวา
อย่าตายนะเว้ย
ไม่เคยครับ
เก็บเห็ดแถวนี้ดิ เดี๋ยวก็โดนจับ
<laughs>
กูไม่ได้พูดถึงอะไร
นี่ไงอยากตายไหมล่ะ <laughs> สมใจอยาก
เกาะเขาจะหายไหมเกาะที่ขาว
ไม่หายไม่หาย
ไม่หาย
ถ้าไม่ได้เสียกตั้งตัวละครเป็นแบบ master นะ
อืมใช่
อันนั้นหายจากโลก
ไม่อยู่ เรียกได้เกนเนตอะ
เดี๋ยว ปักไฟเรื่อยๆตามทางละกัน
เรียกให้สวยงามทั้งแบบไหมเอาไอ้ไฟที่มันเป็นแท่งยาวๆนั่นมาวางด้วย
โคตรสิ้นเปลือง โอ๊ตเดินตามทางปักไฟมาเลยนะ
เดี๋ยวทานตะวันเหรอ เดี๋ยวค่อย
เมื่อไหร่จะเจอถ้ำวะ
เดี๋ยวเจอไปอมทะเลทรายไม่ก็ไปอม เลือด ไปแล้วคือตาย
แม็กยาวัน มาเราสู้ได้
อย่าวัน กูไม่มีลูกธนู
โอ้อย่าพึ่งอย่าเข้าไปงับ
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์
ตีโคตรแรงกัน
กูตกใจนึกว่าผีวิ่งมาไวชิบหาย
ตีโคตรแรงระวัง ไอ้เหี้ยโดนลุมหน้าหลัง
ไอ้เหี้ยเดียวตายสัตว์
กูรู้แล้วทำไง ไอ้ลูกตาเด็กเปรตไอ้สัตว์
ตาย นี่เก็บ MInecraft
น่าจะไปตอนเช้าดีกว่า มี 9บล็อก
ถ้ารู้สึกว่าเกิดอะไร
เหลือ
โอ้ย
แป๊บเอา silver ก่อน iron นี่หว่า
เนี่ยรถสำคัญกับเพื่อนเหรอวะ
แน่นอน
<laughs> นี่นะ
เดี๋ยวขอไปเก็บไหก่อนข้างๆแม็กแล้วเราจะฆ่าไปนี่ยังไงอ่ะเตาเผา
ก็มีหินแล้ว
ต้องใช้หินกี่อัน
ไม่รู้มันอย่าถามกูดีเหี้ยกูไม่ใช่ไกด์ถ้าที่มึงติดเหี้ย
แม็กมีอยากกลับบ้านนะไหม
เอา
โอ๊ตลงมาได้ไหมนั้น
ผีมันอยู่ข้างบนเว้ยไอ้ผีมันอยู่
อย่าวัน
เช้าแล้วไม่ใช่
ชั้น ตรงกลางอ่ะ ถ้าผีไม่อยู่อ่ะ
แล้วทำไมโอ๊ตมันอยู่ในดินวะ
กูกำลังขุดสร้างเมืองใหม่เมืองนั้นผีอยู่
<laughs> ลงทุนยิบหาย
โอเคกำลังลงไป
แร่ทองแดงมันไม่มีใครเอาเลย ทำนาฬิกาได้
ระวังกัน เฮ้ยเจอสิ่งที่โอ๊ตชอบแล้ว
แยงมุม กูเล่นสายโยโย่ดีกว่ารอบนี้
เราจะขึ้นยังไงอะทีนี้
อย่าบ้า
นั่นหัวใจไหมวะ หินธรรมดา หัวใจเหรอหินธรรมดา
ไหนวะ
อยู่ในถ้ำแมงกะพรุนมันนอนมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้คนโดนอะไรตายวะ
นอนไง
ไม่กูตกไอ้สัส
ผู้รับเคราะห์ทุกสถาบัน แม็ก
เฮ้ยแร่ silver เอาวะ ไอ้เหี้ยหลบไปโอ๊ต
ไปแล้วจ้า
ลงมาทำได้ยังไงวะ
เดี๋ยวครับเชือกให้แป๊บนึง
โดดลงมาก็ตาย
ผีลงจากที่สูงผีตายนะ
มาครับเตาหลอมก่อนครับเตาหลอมก่อน
เนี่ยตอนหลอมต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ
ใช้ไม้ทด
เดี๋ยวไปขุดไม้ก่อนไม่มีไม้
เอ้ยเขามีไม้อยู่189
ขอหน่อย
ไอ้ที่นี้รวยมั้ง
เออกูเห็นแม่ง
กูทำแต่ไม้
รวยทุก part ไอ้เหี้ยนี้
มา ในเกียร์
นี่ รวยจริงอ่ะ
แล้วก็มีบล็อกอีก289
เนี่ยเตาเผาแม็กไว้ชั้น2หรือชั้น1
ชั้นสอง
สะอาดตาดีนะชั้น2นะ
เออโล่งชิบหาย
เฮ้ยได้ iron ingot มา11อันงั้นก็
เฮ้ยกูเจอแร่สร้างบ้านแล้วใช้ silver ในการสร้างบ้าน
<laughs> โคตรเหี้ย สร้างทางรถไฟไหม
รีบเหรอ ฮัลโหลแร่ให้ดีๆไม่ได้
เดี๋ยว ไหน 800นะ
ขอไม้หน่อย
เอา มันตบเดียวไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย NPC ตัวเก่า
เกิดใหม่
ได้เวลาเปลี่ยนธนูก่อน
นะครับธนู
นี่นะ
อีกตัวเมื่อไหร่จะมาว่าจะทำหน้าที่ตกปลาแทนสร้างบ้านอะไรเดี๋ยว
สลามแม่งลงมาข้างล่าง
อย่าวัน นี่อ่ะมันไม่มาได้ไงใครแม่งทุบบล็อกตรงนี้นี่
กูลงมาไม่ได้กูต้องทุบบล็อกไง
ก็ไม่ไปทุบที่ศาลเจ้าล่ะแม็กทำประตูที่ศาลเจ้าเร็ว
เออทำเลย ไปที่กูดีกว่า
กำลังขุดหินให้อยู่
นี่ไงแค่นี้ก็เข้าได้ละ safety 2ชั้นระบบนิรภัย มีเชือกใยแมงมุมอยู่ยาวัน <laughs> ไปไหนนั่น
ขุดไอ้นั่นน่ะขุดหินให้
หิน โอเค มาสำรวจถ้ำด้วยกันก่อนมา
ไอ้แค่นี้รวยทุกอย่างหินก็รวยไม้ก็รวย
หินค่อย มาสำรวจถ้ำก่อนมาเร็ว
ในถ้ำวะ
นี่ตามมา ตามมาตามมา ระวังแป๊บหนึ่งใจเย็นเดี๋ยวเคลียร์ทางให้ก่อน
สวย
ขอสลามเยลลี่หน่อย เข้าปาร์ตี้สีเขียวก่อนมา
ไอ้เหี้ยโดนไอ้โดม
มา
โอ๊ต เข้าปาร์ตี้ก่อน
ไอ้เหี้ยเด็กเบ็ด
เข้าปาร์ตี้ก่อนสีกด
เข้ายังไง
ESC เลือกสีเขียว
เอาไม่สีแดงเหรอ
สีเขียวเปลี่ยน
เขียว
เอาเลยเปลี่ยนโอเค
เบื่อแล้วแฮร์บอย
ขอไอ้นั้นหน่อยเจลสลามอ่ะ
แล้วไอ้โดมเนี่ย
เดี๋ยวข้าให้เอาเจลสลามมาหน่อย
อะไร ไม่มีอะไรพี่เออมี13อัน
นั่นแหละ
สีฟ้าไหม
ใช่ใช่ ชิบหายแล้วกู
โดนเลยนะไอ้พวกมึงนี่ไอ้
โดดตก โอ๊ตถ้าอยากตายแนะนำให้หนี พี่สั่งนางไว้กำลังจะมา
กูจะตัวมันตกเลย
แล้วจะฆ่าไอโดมิเนมนี่ยังไงนี่
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ตุ๊กตาเชิดหุ่นเชิดนั้น
ไหนวะ อ้าเหี้ยผีมากูตาย
กูจะเอามึงให้ตายยังไงวะอ๋อนี่ไง
เอ้ยเจอถ้ำ
ใช่ไหมนี่
เจอถ้ำตรงนี้นะ
จัดเลยขุดเลย เหลือ
โอ้ยเหี้ยแล้วโดม
ได้น้ำยารูหนอนอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยได้เต็มเต็มเลย
โอ้ถ้ำหวายเฮียหินชัดๆมึงบอกถ้ำกูก็หลงเชื่อนะ
เราไม่หาถ้ำใหญ่กว่านี้ลงเหรอ
เอาไหมอ่ะ
ได้นะ
ไปโอ๊ตกลับบ้านไป
ตอนนี้เราค่อยทำเป็นทางอย่างนู้นได้ทางไปนรก
ใช่
แบบรวดเร็ว ไอ้เหี้ยผีรุมสีรุมเซิงกูอีกแล้ว
ตอนนู้น เดี๋ยวไปช่วย เห็นดงสลามไหม
มึงเห็นตรงผีไหม
เดี๋ยวขอจัดการดงสลามก่อน
เฮ้ยมีหินอยู่200กว่าอันเอาไหม
นี่ เอาดิ
เอา
เอาบล็อกปกติไหม
ได้
เอาดินโง่ๆไหม200กว่าอันไอ้300
ลุ่มสี่ลุ่มเซิงสลามเป็นไง400 IQ ตายไปซะไอ้พวกโง่
แมงกะพรุนฆ่าได้อะไร
ได้แท่งเรืองแสง
ได้แท่ง
มันจะช็อตกูไหม
ไม่ช็อต
ช็อตอะไร
ฮะ
<laughs> ยังไงแน่
ไม่ช็อตก็เฮียแล้วถอย วีทีด
ไปถ้ำใหญ่ลง
แม็ก หาถ้ำรอเลยเดี๋ยวขอสำรวจถ้ำนี้อีกนิด
ไปขุดแร่เซนเวอร์ด้านล่างให้ไหน
โอเคได้
ผียังสองตัว
แป๊บอย่าพึ่ง ต้องใช้วิธีอันชาญฉลาด
อะไรวะ
รอมันมาแล้วก็
เริ่มสีเซิร์งผี
โดดมาทางนี้ดิ มึงไม่มาสักทีวะเฮ้ย มาแล้วถึงจังหวะนี้แหละอย่าขุดลงนะกูตายอ่ะ ไปต่อ
กูเจอต้นไม้ใหญ่
อุ้ยแร่เตอะเลย
ตอนที่เพื่อนกูไม่อยู่นั้นกูก็รู้ต้นไม้ใหญ่
แร่จินนะ
เฮ้ยอะไรวะนั่น
เอ้ยรอบนี้ต้นไม้ใหญ่เจอโคตรไวนี่มันปรับ
มาเก็บแร่แล้วโอ๊ต
นั่นคืออะไรอะ
ที่
นายอ่ะ
มีเดียมไหมนี่
แพลตินัมเหรอ
มีเดียมไม่ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ
เงิน
ซิลเวอร์ระวังอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขุดไปเลยเดี๋ยวล่อให้ กูตายไม่ตายเด็ดขาด
ที่ไม่เป็นไรกูสวดภาวนารูดของเหลือ
โอเค เฮ้ยเห็นไหมด้านล่างเรืองแสง แม็กเจอถ้ำต่อ
ไม่เจอไอ้นู้ลองเล่น
นอนมา โอ๊ต ชิบหายละ
วะ
คิดว่าเราจะอัดคลิป
เอาแร่ไปก่อนเอาแร่ไปก่อน
เราจะตีมูลบอร์ด
โอ๊ตกดแผนที่ว่าหายแม็กด่วน
แร่พันกว่า วับยังไงวับไม่เป็นด้วย
ไอ้เคดีอ่า
กด M กด M แล้วก็กดคลิกที่หัวไอ้แม็ก
เก็บหีบมาด้วยลืมเก็บหีบมาหนึ่งด้านล่าง
ไหนอะ
นั่นหาหัวไอ้แม็กให้เจอกัน
ไอ้โอ๊ตมัน
นั่นน่ะมาละ
มียาด้วย
แล้วทำไมถึงวับได้วะ
มียาไง
ก็มียาไง
เฮ้ยอะไรนั่น
กับดัก
ดูดิ
อ๋อดอกไม้
ยัดยาว
อ้าวตายได้ไงวะ
เฮ้ยทำไมมันลึกจังวะ
เอ้ยข้างๆมีสลาม
โอ้ย
แม่งโคตรลึกเลย
แล้วหลุมศพแม่งก็เด้งได้ด้วยนะประเด็นนั้น
กิ้งมันบอลลิ่งเลย
เรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าประเด็น
เป็น
มันอยู่ที่สิงโต
ไม่ใช่หลุมศพเลย ไอ้เหี้ยทำโคตรไอ้รากต้นไม้โคตรลึกเลย
เฮ้ยแม็กเจอถ้ำ น้ำแข็ง
ไปทางนั้นกัน ไปทางน้ำแข็งกัน
ลุมสีลุมเซิงไป เดินไปไกลไหมนั่น
ไม่ไกล
นะ
โคตรไกลเลย
ไม่ไกลนิดเดียวเหรอ
ไม่ไกล ผีมาได้เหี้ยเจ้าของศพตาย
โอ้โหใครตาย
ก็รู้ใคร
ไปแล้วไปแล้วไอ้เจี๊ย
จูไปวะจูไป
กูได้ยินเสียงคนกำลังทุกข์ทรมานเอ้ยเฮ้ย
รอซื้อ
NPC ตัวใหม่มา
รอซื้ออยู่แม็กเอาเลย
ตกปลาตกปลาตกปลาเรียกตกปลา
อ้าว
ไอ้ว่ามึงจะเพิ่มผีให้กูไม่ได้นะ
นุ่น ขุดเร็ว
มีถ้ำนะแถวเนี้ย
เอา สร้างหีบยังอะ
มีกูมีหีบแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย โอ๊ตลูกหนี้มึงไงสัตว์
ผี <laughs>
เฮ้ยได้เนี่ย
อะไรวะกูมาช่วยแล้วที่
ได้แอดทีฟโซนบล็อกนี่คืออะไรวะ
นี่ไง
คืออะไรวะ
ไม่รู้อ่ะเป็นบล็อก stone ที่มีสีแดงอ่ะ
เฮ้ย ตกแต่งบ้าน สไตล์ Chinese
คือสไตล์ใครนี่ เฮ้ยเฮ้ยเจออย่างนี้เจออย่างนี้ต้องวาร์ปกลับบ้าน
นี่ไงชี้ดูชี้เอาไป
นะ
เฮ้ยต้องให้กูดีกูสามคนสร้างบ้านเลย
ไหนวะ อาชีพ อ๋อ กับดัก ที่ทำกับดัก
ไหนวะ
เอา
นี่ สร้างบ้านต่อไปไป NPC ตัวใหม่จะได้อยู่
แร่ใช่ไหนวะ
นี่กี่โมง
แร่ใส่ไหน
กี่โมงแล้วอ่ะ เราอัดมากี่นาทีแล้ว
ตอนนี้เที่ยงแล้ว
part แรกก็น่าจะเสร็จแล้ว ก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน
ยังเลยอ่ะแค่30 นาทีอยู่เลย
เออ ไม่เป็นไร โอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย